แขนเสื้อชุดไทยต้องตัดเป็นผ้าเฉลียงนะคะ เราตัดแบบสันทบผ้าวางผ้าแบบสันทบแล้วก็พับเข้ามุมค่ะ พับให้เป็นมุม แบบนี้นะคะ สี่สิบห้า องศามุมนี้นะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าเกณฑ์เฉลียงอยู่ตรงไหนก็ต้องพับเส้นค่ะ เอาเส้นกลางมาอยู่ตรง เส้นที่แนวพับ นะเราก็จะได้เกณฑ์ผ้าเฉลียงแขนเสื้อจะได้ไม่ปิดไม่บิดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้หักขึ้นนะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้แขนเสื้อ ผ้าเฉลียงนะคะ แขนแบบนี้จะตัดผ้าดามปลายแขนด้วย